โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยรู้สึกปวดเนื้อเมื่อยตัวแบบผมบ้างไหมครับยิ่งสมัยนี้เนี่ยคนเป็นออฟฟิศซินโดรมกันเยอะมากเลยนะครับเวลาปวดเมื่อยทีไรเนี่ยเราก็ต้องไปใช้บริการนวดแผนโบราณครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมานวดเพื่อบำบัดรักษาที่เขาบอกว่าราคาถูกแสนจะถูกแต่ว่าจะถูกขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวตามผมมาดีกว่าครับ ที่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนวดถูกมากถูกจริงป่ะครับ
ถูกจริงครับ 1 บาทเองครับ
1 บาทราคากี่บาทครับ
บาทเดียวครับ
1 บาทค่ะ
1 บาทครับผม
คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าเงิน1 บาทที่อยู่ในมือผมนี้เนี่ยจะมีค่ากับคุณลุงคุณป้าที่นี่มากนะครับเพราะว่าจะสามารถรักษาอาการเจ็บปวดของพวกเขาได้ครับ
ชาวบ้านแถวนี้ตอบเป็นเสียงเดียวกันครับว่าค่านวดที่นี่ถูกแสนถูกครับนวดแค่บาทเดียวแต่ก็น่าสงสัยครับว่า หมอนวดที่นี่รับค่านวดแค่บาทเดียวเขาจะมีวิธีการนวดแบบไหนแล้วทำไมราคามันถึงถูกแสนถูกขนาดนี้
คุณตาครับคุณตาส่วนใหญ่คนไข้ที่มาที่นี่เนี่ย
อืม
เขาปวดอะไรกัน
ก็เนี่ยบุกเนี่ย เป็นเอ็น
เส้นตรงขาเหรอครับ
เป็นเอ็นกระดูกจากลงนี่ไปเนี่ย
ตั้งแต่ช่วงไหล่ไปเลยแล้วอย่างเวลาคุณตานวดเนี่ย
อืม
ต้องมีแบบใช้ยาหม่องไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเอาแล้วใช้อะไรนวดครับ
ไม่มี ก็นั่งรักษาเฉยๆว่าคาถา
นวดไปด้วยท่องคาถาไปด้วย
ใช่
เราต้องมีน้ำมันไหมอันนี้คืออะไรครับ
น้ำมันค่อยถ่าย
น้ำมันกับอะไรอันนี้อะไร
เจ็บบวช ไอ้นี่น้ำมนต์ไปกิน
เห็นไหมเคล็ดลับพิเศษนะครับคือนวดด้วยน้ำมัน
อืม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 
แล้วให้คนไข้เนี่ยกินน้ำมนต์
อืมใช่
ส่วนใหญ่เลยมันนวดคุณตากี่ครั้งหาย
ก็สามหนสี่หนสองหนแล้วบางทีก็หนก็หายแล้วก็ว่านะแล้วแต่
หนหนึ่งก็หายเลย
ใช่
2-3 หนก็มี
ใช่
ลุงสมหวังเม่นนิ่มอายุ 80 ปีชาวบ้านจะเรียกแกว่าหมอสมหวังอดีตเคยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางหลวงจังหวัดชัยนาทครับติดต่อกันถึง3สมัยทำงานช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดจนปัจจุบันหมอสมหวังก็ยังคงเป็นที่พึ่งยามยากของชาวบ้านด้วยการเปิดบ้านเป็นที่นวดบำบัดรักษาอาการเจ็บป่วยหมอสมหวังแกก็ช่วยนวดเพื่อบำบัดให้ดีขึ้นและก็เก็บค่านวดเพียงแค่บาทเดียวจนชาวบ้านให้ฉายาแกว่าหมอนวดบาทเดียว
ร่ำเรียนวิชาการนวดมาจากไหนครับ
ก็เรียนหลวงพ่อ
เรียนกับหลวงพ่อคือไปเรียนที่วัดไหมครับหรือว่ายังไง
เมื่อยังเป็นพระอยู่เมื่อก่อนเนี่ย
ก็คือคุณตาเนี่ยนะครับแกไปบวช
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็เลยได้ไปร่ำเรียนวิชานวดมานะครับ
อืม
ทราบมาว่าก่อนหน้านี้คุณตาเองเนี่ย
อืม
ป่วยหนักเลยคุณตาเคยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะครับก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการพูดหรือว่า
อืม ใช่ใช่
เรื่องของความจำบ้างแล้วทำไมถึงมานวดแค่บาทเดียวล่ะครับ
อืม อืม ให้บาทหนึ่งก็บาทหนึ่งไป
คือห้ามเก็บแพงกว่านี้
ใช่
หมอสมหวังครับนำความรู้การนวดแผนโบราณมาจากเมื่อสมัยตอนที่เคยบวชเป็นพระและจากประสบการณ์ของตัวเองที่เคยป่วยจนแทบจะเดินไม่ได้เมื่อแข็งแรงหายดีก็เลยตั้งใจไว้ว่าอยากจะอุทิศตนช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังผลตอบแทนไม่เก็บค่ารักษาแต่ที่ต้องให้คนไข้จ่าย1 บาทก็เพื่อเป็นค่าครูตามธรรมเนียมปฏิบัติของหมอพื้นบ้านที่ต้องมีการบูชาครูครับแต่ก็มีคนไข้บางคนให้มากกว่า1 บาทอันนี้ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของคนไข้แต่ละคนครับคนไข้ที่มารักษามีทั้งคนในชุมชนไปจนถึงคนต่างพื้นที่ครับเพราะว่าชื่อเสียงที่บอกกันปากต่อปากว่ามานวดแล้วหายบางคนนี่มารอคิวตั้งแต่เช้าได้นวดตอนเย็นก็ยอมรอซึ่งเมื่อถึงคิวก็นำเงิน1 บาทใส่พานเป็นค่าไหว้ครูหมอสมหวังก็จะนวดบำบัดรักษาอาการโดยใช้แขนข้อศอกแล้วก็มือจับเส้นกดไปตามจุดต่างๆแต่เห็นแบบนี้ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้นวดเพื่อผ่อนคลายหายเมื่อยนะครับแต่นวดเพื่อรักษาบำบัดเท่านั้นครับ
วันนี้เนี่ยมาหาคุณตาเนี่ยมาด้วยอาการอะไรครับ
ตรงข้อเท้ากระดูกมันโผล่มาประมาณ1เซนน่ะค่ะแล้วเวลาเราทำงานเรายืนนานๆแล้วมันบวมอะค่ะเมื่อวานนี้คือเดินเหยียบเท้าไม่ได้ค่ะพอมาให้คุณตานวดแล้วมันเดินได้มันเหยียบเท้าได้วันนี้ก็เลยมาอีกรอบหนึ่งมา
คือนวดวันแรกปุ๊บเนี่ยเห็นผลเลยเหรอฮะ
เห็นผลเลยค่ะณตอนนี้คือเราสามารถเหยียบขาได้ค่ะเราเดินได้2ข้าง
แต่ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของที่นี่คือว่าบนหลังคาของเขาเนี่ยคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับมีไม้เท้าหรือว่าไม้ค้ำเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่นะฮะดูสิเยอะมากนะฮะคุณตาครับคือเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณตาขายเหรอครับ
ไม่ได้ขายอ่ะ
ไม่ได้ขาย
เขาให้มา
เขาให้มา
พวกขาหักแขนหัก
เหรอ
เขาหายแล้วก็เอาให้ทิ้งเลย
โอ้
ไม้เท้าที่เรียงรายเต็มหลังคานับร้อยชิ้นครับไม่ได้มีไว้ขายนะครับแต่เป็นของที่ผู้มารักษาเมื่อนวดบำบัดหายดีแล้วก็จะไม่นำกลับบ้านแต่จะฝากไว้ที่นี่เพื่อเป็นเคล็ดครับจะได้ไม่กลับมาเจ็บป่วยอีกแต่ถ้าใครมีความจำเป็นต้องใช้ก็สามารถมาขอที่หมอสมหวังได้แกก็จะยกให้ฟรีๆครับเอาละครับตอนนี้ก็ถึงคิวนายเลโอต้องนวดแล้วล่ะครับ <laughs> ทำตามขั้นตอนจ่ายเงิน1 บาทเป็นค่าไหว้ครูหมอสมหวังก็จะเริ่มลงมือนวดกดไปตามขาที่นายเลโอบอกว่ารู้สึกตึงๆครับ <laughs> หมอเล่นกดนะนายเลโอถึงกับร้องโอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อนะนี่เป็นการนวดของคนอายุ80กว่า
คนไข้ที่มารักษาครับก็ใช่ว่าจะหายทุกคนครับแต่สิ่งที่คนเป็นเหมือนกันก็คือเสมือนได้กำลังใจที่ดีจากหมอสมหวังครับทำให้แกกลายเป็นหมอนวดแห่งความหวังของคนไข้
เข่าปวดแล้วก็มันชาค่อนข้างล่าง มา 2-3 ครั้งแล้วครับก็ค่อยๆดีขึ้นครับผมคุณหมอนี่ผมก็นับถือแล้วผมขอขอบคุณมากเลยที่ให้บริการกับชาวบ้านหรือนวดในราคาที่ถูกที่สุดนะครับ
ครั้งแรกที่มานวดคือขาหนูเดินไม่ได้ค่ะข้างฝาเนี่ยหนูอุบัติเหตุจากรถทีนี้พอมานวดกับแกคือหนูก็เดินได้แล้วก็เหยียดขาได้ ก็อาการดีขึ้นใครไม่มีก็มารักษาได้แต่ขอให้มีมาติดตัวมันบาทเดียวอะค่ะท่านก็ทำให้เราอะค่ะ
แต่ผมว่าทางที่ดีที่สุดคือการดูแลรักษาสุขภาพไม่ให้เจ็บป่วยทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายบ่อยๆพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้ก็บอกลา bye bye ความเจ็บป่วยได้เลยครับ